กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.และกรมการท่องเที่ยวร่วมกับสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติจัดงานเทศกาลภาพยนตร์หรือ Amazing Film Festival Experience ระหว่างวันที่ 2-4 มิถุนายน 2566 ณ Wisdom Valley จังหวัดชลบุรี ส่งเสริม Soft Power F Film ภาพยนตร์ของไทยเชื่อมโยงเทรนด์ท่องเที่ยวตามรอยชูคอนเซปต์งาน World Best Film Destination ชวนเปิดประสบการณ์ Amazing Experience ชมภาพยนตร์กลางแจ้งมิติใหม่ 4 รูปแบบพร้อมผลักดันประเทศไทยสู่ศูนย์กลางอุตสาหกรรมภาพยนตร์ระดับโลก
ครับงาน Amazing Film Festival Experience เนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นมาจากแรงผลักดันของ Soft Power นะครับในเรื่องของตัว F Film นะครับในจุดเด่นตรงนี้เราพยายามขยายผลในการจัดกิจกรรมนะครับในส่วนของกิจกรรมในครั้งเนี้ยในเรื่องของภาพยนตร์เนี่ยเป็นภาพรวมเนี่ยในลักษณะของทั้งนิทรรศการนะครับ ทั้งการแสดงหนังสั้นนะครับเพื่อให้ นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่ชื่นชอบในการเป็นผู้กำกับ ตัวน้อยนะครับได้มีพื้นที่ในการที่จะนำเสนอผลงานนะครับรวมไปถึงเราดำเนินการในเรื่องของเกี่ยวกับ หนัง ลิขสิทธิ์นะครับ20 กว่าเรื่องในงานนี้เลยโดย มีทั้ง4จอนะครับจอแรกก็คือเป็นจอใหญ่นะครับที่เป็นเมนจอก็ว่าได้นะครับในส่วนหนึ่งซึ่งจุคนได้จำนวนมากหน่อยนะครับ จอที่2เนี่ยเป็นลักษณะของจอแนวตั้งนะครับซึ่งคิดว่าวัยรุ่นสมัยนี้ชื่นชอบในการดูหนังในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราก็พยายามสร้างสรรค์ให้มันใหญ่ขึ้นที่จะ มีความสนุกสนานในเรื่องการชมภาพยนตร์นะครับ ในส่วนที่3เนี่ยก็คือ เราพยายามย้อนยุคให้ดูว่าการทำภาพยนตร์เนี่ย การฉายหนังกลางแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเราก็นำเสนอจอหนังกลางแปลง ยุคก่อนนะครับรวมถึงเครื่องฉายแล้วก็เสียงคนพากย์เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยก็เสมือนย้อนยุคไปเลยนะครับในส่วนตรงนี้ อีกส่วนหนึ่งที่น่าประทับใจจริงๆก็คือ Wisdom Valley เนี่ยมีพื้นที่ต้นไม้มากนะครับเราก็อยากจะทำมุมที่ดูหนังสยองขวัญในบรรยากาศของธรรมชาตินี่ครับคือจุดเด่นของสี่โรงเนี้ยนะครับใน Wisdom Valley ก็ขอเชิญชวนนะครับในวันที่2ถึง4มิถุนายนนี้นะครับตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม เรียนเชิญที่ Wisdom Valley เขาไม้แก้วจังหวัดชลบุรีครับ
หนูดีใจแทนน้องๆรุ่นใหม่นะคะ คือเมื่อกี้สิ่งที่แบบปึ้งได้ยินแล้วแบบเข้ามาเลยก็คือว่า เอ้าเราเด็กภาพยนตร์มีพื้นที่สำหรับการโชว์งานแล้ว <laughs> คือดีใจที่ทางภาครัฐนะคะ เริ่มมองเห็นว่าแบบมันมีthesis ของเด็กๆหลายๆคนที่แบบไม่มีพื้นที่ให้เขาได้โชว์อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เล็กๆตรงเนี้ยค่ะมันเป็นกำลังใจสำหรับเด็กที่ทำภาพยนตร์ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงสำหรับงานนี้คือป่านค่อนข้างตื่นตาตื่นใจกับวิธีการฉายภาพยนตร์แบบ4รูปแบบ รู้สึกว่า ถ้าเราไม่ดูที่นี่เราก็ไม่รู้จะไปดูที่ไหนแล้วนึกออกไหมดังนั้นก็เลยแบบอยากให้ทุกคนไปมีส่วนร่วมที่สำคัญเลยที่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือเข้าชมฟรี อันนี้
สุดยอด
คือสุดยอดเลยค่ะ4เวที4จอนะคะ อันนี้ต้องแบบ ไปดูกันให้ได้ ถือว่าเป็นกำลังใจที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่ปันบอกว่าณตอนนี้เราทำมาใช่ไหมคะภาพยนตร์สั้น เราไม่รู้ว่าเราจะเอาไปฉายที่ไหน มันคือการฉายในมหาวิทยาลัย อาจารย์ให้คะแนนแล้วเราก็จบไป พอเด็กไม่ได้โชว์ผลงานแล้วรู้สึกว่าโอเค ฉันทำแค่ได้คะแนนเนี่ย มันทำให้เราไม่ได้มีกำลังใจอยากจะไปต่อ แล้วก็ทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเนี่ยขาดแคลนบุคลากร ดังนั้นการที่มีพื้นที่แบบนี้ค่ะ ค่อนข้างเป็นเหมือนเป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้เด็กรุ่นใหม่รู้สึกว่าฉันรู้แล้วว่าเป้าหมายของฉันคืออะไร งานฉันได้โชว์ตรงนี้แล้วมันทำแบบมันเหมือนเป็นแรงผลักดันจริงๆอ่ะก็ถือเป็นการสร้าง generation ใหม่ที่
แจ๋วเลยนะ
แจ๋วค่ะ
ค่ะก็นอกจากเป็นอย่างที่พี่สาบานบอกเราก็ชอยก็รู้สึกว่าก็ คนที่อยู่ละแวกนั้นหรือว่าคนกรุงเทพเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ดูหนังดีๆที่รวบรวมอยู่ในงานนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จากกรุงเทพเนี่ยมันก็เดินทางไปไม่ได้ยากอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจแทนทุกคนที่จะได้ย้อนเวลาไปดูหนังในรูปแบบหนังกลางแปลงด้วย แล้วก็ได้ดูหนังที่ดีด้วยค่ะ
ก็เชิญชวนเลยครับ ผมแน่นอนครับ ผมเล่นหนังผีก็ควรไปเจอกันที่โรงภาพยนตร์ที่เขาสร้างบรรยากาศในที่ที่นั้นคือเป็นป่าใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วฉายภาพยนตร์ด้วยโอ้โห ความฟินความกลัวมันน่าจะเพิ่มขึ้นทวีคูณนะครับ ไงก็ฝากทุกคนนะครับ2-4นะครับ ไปที่นั่นกันครับ
ผมว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้เนี่ย ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกนี้แล้วกันครับมีการจัด โรงหนังที่ต่างออกไปนะครับ แล้วก็เป็น outdoor นะครับผมว่ามันให้บรรยากาศได้หลายอย่างไม่ว่าเป็น vertical นะครับ forestier หรือว่า lake นะครับหรือว่าตัว public ตัว outdoor หรือกลางแปลงของเราเนี่ยฮะซึ่งความแตกต่างตรงนี้ผมว่าทุกคนสามารถสัมผัสได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนี่ฮะอย่างน้องสายป่านได้บอกไปแล้วนะฮะว่าปีนี้เป็นปีแรกเลยที่เราสามารถที่จะนำ best thesis ของแต่ละมหาวิทยาลัยมาคัดเลือกแล้วมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นไม่ว่าคนไทยหรือคนต่างชาติที่มาร่วมงานนี้ ได้เห็นว่าน้องๆเนี่ยแค่เป็นนักศึกษาเองเนี่ยก็สามารถที่จะทำผลงานได้ดีแล้วนะฮะก็รบกวนทุกคนนะฮะถ้าว่างนะฮะอย่าลืมไปนะครับวันที่2-4ครับ
ครับก็ผมว่าอันนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่นะฮะซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย ก็อยากจะเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะฮะให้เรามาสัมผัสประสบการณ์ใหม่นี้ครับ